รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยาย ยายจ๋ายาย
โอ้ยเป็นตาไม่กบเสียใจ
ฮะ
เนี่ย
กบแล้วขี่ขั้นข้ากันสิ
โอ้ย ผีงาขามเนี่ย
โอ้ยเขากับบรรยากาศเพลงใหม่ไทยเฮา
เพลงไหมเพลงไหม
สอบจะเชื่อบ่
ซ้อม
แห้งกูแห้งร้องพุลังทอนอยู่
ลองเลยลอง
เนาะ
ซ้อมอยู่มือใดว่างๆลองให้ฟังในจักตอน
<laughs> บรรยากาศจังซี่เขาเดือน5เดือน6บ่ล่ะ
ใต้กบ
เดือน6เดือน6แล้วฝนตกฟ้าห้องไฟเอาของพายเอาของละไฟแบสสุบหัวช่างน่ากลัวไปไต่กบกลางทง
พัด ไทยจะ
ฝนลิละลมมาฟ้าห้องแสงไฟส่องแบตเตอรี่อ่อนลง
ห้า ไม่
มาไต่กบสองคนอยู่กลางทง
โอ้เย่
ย่างจนงงจนว่าลงทางมือ
เอ้ย
เป็นตะยานไรอ่ะ
เป็นตะยานแท้ ติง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 นี่เขาเอิ้นล่ำยังเนี่ย
ฮะ
เขาเอิ้นล่ำยัง
อันนี้เป็นเพลงโจ๊บบ่แม่นล่ำ
โอ้จบ
ขาล่ำมันมีหลายทำนอง
สมมุติล่ำขอนแก่น
ลำขอนแก่นก็
รถ
เสียงกับขันประสานกอง อันนี้เป็นทำนองลำลองแบบขอนแก่น
นึกว่าสิวันลงยงตรง แต่ล่ำเดินล่ะ
ฮะ
ล่ำเดิน
ที่เล่าขาวบทสองสาวลงในแก้วจึงจะคงอีกแล้ว
แต่ ลำเพิ่นลำเพิ่น
โอ้ยได้นางหนีจากบ้านป่าให้ป่านาหันหน้ามาเสียง
ลำพังพ่วย
มาตาใสลำมังพ่วยอยู่เลย
นี่ป้ายมัน
มีแต่ลำแพลำเพลินลำพังพ่วยอยู่ใส่
ป้ายมัน
โอ้ยอยู่ตั้งคุณนะ
ไปเจ้ามือนี่ย่าสิพาไปกินข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ
ไปหิวแล้วไปหิวแล้ว
นั่นละพอดีเลยแดดร่มลมตกไป
ร้านไหนปฏิเจ้าสิพาไปร้านไหน
มันต้องมีร้านมีชื่อเสียงไหมล่ะ
แม่นบ่ อันนี้ไปนี่ ทางไหนเอ้ย
นี่
เออนี่ก็ได้นี่ก็ได้ไป
ร้านนี้ชื่อเสียงโด่งดังมีห้องจัดเลี้ยงห้องคาราโอเกะก็มี
แม่นเหรอ
ซื้อร้านนี่จำง่าย
ร้านอะไรครับ
นิตยาสารคาม
นี่ไง
<laughs> นิตยาไก่ย่างนี่โอ้
นี่ สังเกตได้ไก่บักไงไก่บักไง
ไก่ไงอยู่ติดถนนนี่
ยายเอื้อนพี่น้องเข้ามาหน่อยไหม
นะ มาพี่มาพี่มาพี่
สวัสดีครับพี่น้องมา
มาพี่น้องพี่น้องมาใกล้ๆระวังรถเด้อ
เออ บาด
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่เคยเห็นไก่ตัวใหญ่ปานนี้ยักษ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รับฟังรับเบิงรับชม
รับชมทางช่องท็อปไลน์ทีวีช่อง78เวลาดีๆจอนนี้ค่ะ 4:45
รายการ
แซ่บอีสาน
มื้อนี้ยาย
นะจานรถบ่
ข้ามาหมองได้ยานรถ
ไป ร้านนิตยาไก่ย่าง
ครับ
อยู่ถนนนวมินทร์
ครับ
หาง่ายค่ะป้ายใหญ่ๆโดยเฉพาะมื้อนี้อาหารการกินอาหารอีสานแซ่บถืกปากแน่นอน
เออ ครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องอย่ารีบกดไปไหน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง
โอ้
ให้เบิ่งรายการเฮาไปตลอดมื้อนี้ของกินของแซ่บนำมาฝากมาตอนมีหลักแฟนเพลงชาวท็อปไลน์
ครับ
โดยเฉพาะช่อง 78บ่ว่าสิเป็นเบิ่งทาง YouTube ท็อปไลน์ Official
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
หรือว่า ทาง Facebook ไปติดตามช่วงหน้าไปเบิ่งอาหารการกินของนิตยาไก่ย่างว่า
ยาไก่ย่างมีหยังดีไปเบิ้งน้ำกันครับ
ไปค่ะไป
ครับ
แต่ลำเพลิน
ลำเพื่อยย่างเกาะ
ลำพังพวย
ใช่ ก็ได้เอาเลย
นี่มือนี้สิพามาลานรถเหรอ
ยาย
ไอ้ยัง
คือรู้เท
มันบ่แพงดอกรู้อยู่เนี่ยอาหารอีสานแต่รสชาติคนกรุงเทพ
คือว่าอาหาร ฮะ
อาหารอีสานแต่รสชาติคนกรุงเทพ
อาหารอีสานแต่รสชาติคนกรุงเทพ
แม้นว่าสิเป็นห้วยขวาง
โอ้ขวางขวางขวาง
ลาดพร้าว ลาดพร้าว
เออ
สะพานควาย
ควายควาย
กินได้หมด
โอ้ยอมรับว่าหรูเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปพอด
ห้องแอร์ห้องแอร์ยับเขามาให้มันแอร์ออก
เดี๋ยวสิคาถาเบิ่ง
เออคาถา
เฮ้ย นี่อะไร
ปัญญาอ่อน
นี่โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
โอ้ อู้หน้าตาดีเนาะแต่ละคนละท่านเนาะ
เนี่ยไปเป็นดาราได้สบาย
เออ
แต่ขอร้องอย่ายุ่งกับเขา
ทำไมล่ะครับ
กิ๊กยาย
โอ้
เล็กจะให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมพระเดชกันตจินดาครับ
โอ้เดี๋ยวอะไรนะ
พระเดชครับ
พระเดชพระเดช
พระเดช
พระเดช
โอ้หล่อเหมือนณเดชน์เลย
สูสีณเดชน์เลยเนี่ย
พระเดชช่วยพายายกับหลานเนี่ยไปนั่งกินอาหารเลยนะลูกนะ
ครับเชิญเลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับ
เอ้ยมาลูกมานี่ละอะไรยาย่าหรือเปล่าลูก
โอ้ย โอ้ ลูกค้าเยอะ
ขายเยอะมาก
ลูกค้าหลายเนาะยายเนาะ
เนี่ย
โอ้
ไป
ครับ
มาอยู่แถวนี้มันกรุงเทพนะเราต้องพูดภาษากลาง
เหรอครับเอารายการเราแซ่บอีสานไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรพูดอีสานมาเดี๋ยวยายแปลเป็นภาษากลาง
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ
ครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
โอ้ยครับครับ
เดี๋ยวต่อไปเข้าในลูกเข้าใน
ครับครับ
ณเดชน์จ้ะโอ้ยพระเดชนั่งกลางนะลูกนะ
เฮ้ยพระเดช
อันนี้เพิ่งสึกมาหรือเปล่าลูก
ครับเพิ่งไปสึกมา
นะ
เอ๊ะอยากจะทราบว่า
เพิ่งสึกมาครับ
ผู้ชายบวชเสร็จแล้วก็ต้องเอาเมียนี่
อ๋อสิ่งที่ต้องเอามีอ่ะ เออทำไมถึงสิครับเพราะนี่
อะไร
คุณยายใช่ไหมเจ้าบอกไปจังหันอ่ะ
นี่แหละครับ แมนเป็นแม่ค่ำแม่ค่ำ
โอ้ยเป็นไม่ค่ำตัวอย่างไม่ดีนะเนี่ย
อะไร
ไปอ้อยพาอ้อยนี่หน่อยสิขาลาเพศ
มันถึงเวลาของเขาเขากำหนดไว้แล้ว
โอ้โห จะได้เป็นคู่กันจริงนะ
มาพูดถึงอะไรเนี่ย พูดถึงอาหารการกินพี่น้องขาเขามาสู่ช่วงที่2ของรายการแซ่บอีสาน
ครับ ครับ
ทางช่อง78 TOPLINE TV มื้อนี้อยู่ที่ร้านนิตยาไก่ย่างนวมินทร์
ครับ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านด้วย
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับโอ้
ครับ
มากครับขอบคุณมากที่มาครับ
ยินดียินดีเลย โดยเฉพาะวันนี้มีเมนูเด็ดๆอะไรมาแนะนำปอยฝ้ายกับยายสอนคะวันนี้
โอ้โห
ก็ร้านนิตยาไก่ย่างนะครับเมนูเด็ดๆที่ขายดีอันดับหนึ่งเลย
ครับ
ก็คือ
พลาดไม่ได้เลยก็คือไก่ย่าง
ไก่ย่างขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ไก่ย่างขึ้นชื่อแล้วก็ เมนูไก่ย่างเนี่ยก็จะของร้านเราเนี่ยจะใช้ไก่พันธุ์ไก่บ้านเลย
ไก่บ้าน
ไก่เขาก็หนังก็จะเหนียวนุ่ม
อืม
แล้วก็หนังบางกรอบ
บางกรอบเหนียวนุ่ม
ถ้าไก่ตัวแก่ๆแบบยาย
ไขมัน
ใช้ไหมฮะ
ก็
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้
โอ้
ใช้ได้
ใช้ได้เลย
ใช้ได้มีคิดนิดนึง
คิดนิดหนึ่ง
ใช้ได้ว่าจะให้มันไปล้างจานหรือไปล้างห้องน้ำดี
โอ้ย
ครับ
<laughs> อันนี้ไก่ย่าง
แล้วก็ ไก่ย่างครับเมนูถัดไปก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาพริกขี้หนูหอม
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยปลากระพงก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาเฉยๆแต่ของเราจะเป็นพริกขี้หนูหอมด้วย
มีพริก
ใช่เราจะมีพริกขี้หนูหอม
ขี้หนูหอม อืม
กับกระเทียมก็จะมีความหอมแล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อย
ครับ อ
อร่อยมาก
โอื
ม
ครับ
้ที่หนูพูดมายายยังไม่ได้กินเลยลูกนะ
อ๋อลองชิมลองชิมคุณยายครับลองชิม
เอา ตั้งแต่ไก่ก่อนได้ไหมลูก
ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ไก่ย่าง
เริ่มจากไก่
เดี๋ยวผม
อยุธยา
ก่อนฮะ
ตักให้
นานเขาสุภาพบุรุษอุ
โอ้โหป๊อด
้ยเห็นไหมต้องใช้ซ่อมนะคะ
พี่น้องครับผู้บ่าวรอด
อ่า
เอาไก่ไห่ตักไก่ไห่อู้มีความ
อ่า
เชิญ
สุขเหลือ
อ่
เลยครับ
เกิน
า
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
โอ้เห็นไหมเวลาเขาตักมาให้เขาใช้ช้อน
แหม ครับ
เวลายายกิน
แต่ถ้าเป็นยายกินนะ <laughs> กูจะเอาอย่างนี้เลย
ใช้มือ รายการเรามันเข้าได้หมด
แบบบ้านๆนะปะ
อาหารอีสานรสชาติคนกรุงเทพ
โอ้โห
อ่า
อ๋อเมื่อถึงฤดูกาลที่สัตว์ร้ายมันออกหากินมันก็จะกินเป็นนะสารคดี
หอมนุ่ม
อร่อยไหมยาย
เหมือนน้องพระเดชพูดอะ
ครับ
หนังมันกรอบ
กรอบ
กรอบจริงๆเนี่ยใส่พระใส่รูปได้เลยเนี่ย
ครับ อันนี้ต้องให้คุณยายชิมแทน
<laughs> ไม่เล่น
นะ <laughs>
<laughs> อืม
อืม
มีน้ำจิ้มไหมลูก
ฮะ
นี่ครับ
เอามาให้ยายหน่อย
เป็นน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มหวานครับ
โอ้ มันอร่อยมันนัวแล้วจนสิบ่จิ้มเหรอ
แจ่วกับบัดมันอร่อยจริงๆลูก
อืม ครับอันนี้ขออภัยนะครับที่ผมบ่ชิมเพราะว่า โรคเกา
โรคเก้า
ครับตอนนี้หมอห้ามอยู่พี่กิ้งเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ชอบมาก
ไม่ให้กิน ไม่ให้กินไก่
ประเภทไก่นะฮะ
กินได้แต่หาง
สัตว์มีปีกห้าม
ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มีปีกไงเครื่องบินอ่ะ
เอาทุกมุก
อ้าว
และเมนูต่อไปครับ
เดี๋ยวไปเป็นเมนูส้มตำไข่เค็มครับ
ส้มตำ
ฮะส้มตำไข่เค็มเดี๋ยวก่อน
ฮะ
นี่ยังไม่ได้ชิมเลย
เอาไม่ให้ผ่านเลยนะ
ไม่ได้
กะว่าจะให้ผ่านนะ
แซ่บอีสานโดยเฉพาะวันนี้มีป้ายมาการันตีมอบความอร่อยเราต้องชิมทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับ
อะไรนะลูกขออีกรอบ
ปลากระพงทอดน้ำปลาพริกขี้หนูหอมครับ
เอา
จำได้แต่ที่กินหอมนี่แหละ
สีสัน
ปลากระพงค่ะ
ครับ สีสันสวยงามมากครับ
อันนี้ไม่ต้องช่วยยายเลยยายรู้วิธีเอา ต้องเอาพริกด้วยนะฝ้าย
เหรอครับ
ใช่ครับทานกับพริกกับกระเทียมครับ
พริกหอม
อ๋อ อ่ะโทษนะฮะ
ลูก
เชิญเลยครับเชิญ
โอ
เอาให้
เลยครับ
้ยขอบคุณครับ
ปลากินได้กินเยอะๆลูก
ทำไมนะฮะ
จะได้ฉลาด
เอ๊ะ
ได้บอกตามตรงนะคะ เชฟที่นี่เนี่ยเวลาเขาทำเนื้อออกมาตักง่ายมากเลย
ใช่ครับเราจะแล่เนื้อปลาออกให้แล้ว
ทำง่าย
อืม
ครับ
ครับ
เด็กก็ทานง่ายผู้ใหญ่ก็ทานง่ายครับ
ยัง ไม่มีแคลเซียมเลยนะเนี่ย
ทำไมอะไรแคนเซิลโอ้ยกลางก็กลางรถยาย
ก้างก้างก้าง
เห็นเบาๆรอๆหน่อยไม่ได้แล้วยายเนี่ย แล้วก็เมนูส้มตำครับคุณยายครับ
กินข้าวกันมากเลย
คุณยายครับ
พริกขี้หนูหอม
แล้ว
นี่ส้มตำอะไรนะลูก
ส้มตำไข่เค็มครับ ส้มตำไข่เค็มเราจะเอาไข่เค็มขาวนะครับ
เอาสิ
อ่ะ
คลุกเคล้าไปกับเส้นแล้วก็น้ำส้มตำไปด้วยเลยรสชาติมันจะกลมกล่อม มากขึ้น
ไข่เค็ม
ครับ
คลุกเคล้ากับเส้นส้มตำ เส้นมะละกอนะ
ครับเส้นส้มตำแล้วก็น้ำส้มตำด้วย
ก็ สโลแกนก็รู้อยู่นะคุณยายอาหารอีสานรสชาติคนกรุงเทพ ใครเป็นบ้านเฮาใส่บักหอยปังหอยเชอรี่ <laughs> แต่อันนี้ภาคกลางออกจากไข่เค็มไข่เค็มชัยยา
ไข่เค็ม ต้องชิม
ต้องชิมนะครับ ครับอันนี้ พี่น้องชาวอีสานเฮากับเขามาได้เด้ครับ ส่วนมากคนอีสานเฮาอยู่ภาคกลางก็เยอะนะที่ทำงานทำการอยู่นี่ราคากับบ่แพงดอกครับบ่แพงคือที่คิดคือผมขอมาแรกๆผมก็โอ้รู้บอกเลยรู้สะอาด
ใช่
เห็นเป็นห้องแอร์ก็นึกว่าจะแพง
ครับ
ไม่แพงนะไม่แพง
ที่จริงจับต้องได้บ่แพงจนเกินไป Wi-Fi กับฟรี
แล้วเฉพาะอาหารการกินเนี่ยเราจะมีอะไรพิเศษบ้างไหมคะที่นิตยาไก่ย่าง
แต่
ก็จะมีสาขาเนี่ยครับก็จะเป็นสาขาที่มีห้องคาราโอเกะด้วย
คาราโอเกะ
อ๋อ
คาราโอเกะเรามี4ห้องแล้วก็จะมีห้องจัดเลี้ยงรองรับคนได้100กว่าคน บางลูกค้าบางท่านเนี่ยก็จะมาจัดสัมมนาจัดงานแต่งงาน
โอ้ยคุณยายจ๋าคุณยาย
ได้หมด
นี่ห้องจัดเลี้ยงจ๋า
จ๋า
ครับ
จุดไคลแม็กซ์แกยังไม่พูดเลย
อะไร
นี่ออกอีสานแท้เนี่ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อร้านนิตยามีบัวลอยด้วย
ไหนบัวลอย
เนี่ย
โอ้ยเห็ดเพาะ
เห็ดปอเหรอ
เห็ดเพาะ
นึก
นี่ไงนี่ไงกลิ่นอายอีสานต้องมีผมว่าแล้ว
โอ้นึกว่าของหวาน
ต้องมีกลิ่นอายของอีสานอีสาน
เขามีถ้วยแบ่งอยู่อ่า
นี่ครับนี่เลยครับเดี๋ยวผมตักให้ครับเดี๋ยวผม
วัตถุดิบ วัตถุดิบ
โอ้เอาเลยลูก
ตักให้
ต้องตักให้คุณยายก่อนทุกที
เอาเห็ดเผาะนะลูก
ฮะ
ไม่เอาบัวลอยนะ
โอ้ยต้องสั่งเอ็ดเพาะ
<laughs>
ไข่ด้วย ครับนี่ครับบริการดีนะมีน้ำใจ
อ๋อขอบคุณขอบคุณค่ะ
นะครับ สังเกตเบื้องพนักงานเสิร์ฟครับลูกน้องก็โอ
ตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะ
้
เรียบร้อยสะอาดสะอ้านอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
พูดเพราะทุกคนเลย
ครับ
นี่ไอ้ถามนิดนึงลูก
ปอยฝ้ายเชิญเลยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูพระเดชเวลาเช็คบิลนี่ติ๊บรวมไหมลูก
ครับ <laughs> ติ๊บรวมติ๊บรวมติ๊บรวม
ติ๊บรวม
<laughs>
เผื่อ
ทำไมต้องหามมา
ตกงานไงมาล้างจานแถวนี้
โอ้ล้างจาน วันนี้ใส่ไทยภาคกลางเต็มที่นะคุณยายเนี่ย
เอาละค่ะโมเมนต์ธรรมดาได้อพี่น้องใส่ไข่มดแดงน้ำ
อ่ะ ครับ
ไข่มดแดงนี่เขาคัดมาแล้วนี่ ตัวเท่ากันหมดเลย ยอด
หอมเหมือน สมุนไพร
อยู่ที่น้ำด้วยนะน้ำซุปเขาเนี่ย
นะ ไม่กินสมุนไพรแบบหวานไฟไหมยาย หวานหอมอ่ะหวานหอมอีสานอ่ะ
หวานหอม ข้าวเหนียวข้าวสวยมีหมดใช่ไหมลูก
มีครับ
มีข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะมีทั้งข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำนะครับ มีให้เลือกข้าวเหนียวดำก็สุขภาพดี
มี ข้าวเหนียวดำ
ครับ
โอ้แบบภาคเหนือมีข้าวลืมผัวไหม
ใช่
อะไรนะ
ข้าวลืมผัว
ข้าวเหนียวดำเลย ยายชอบถั่วดำอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมีบัวลอยก็มี เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เห็ดเผาะอร่อยมากเลย
<laughs> ครับไม่ต้องแก้เขินหรอกนะ
รู้สึกเห็ดเผาะเนี่ยเวลาเขาเอามาเขาไม่ได้ต้มอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะมีแยกให้ เห็ดเผาะนี่ถ้วยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมีไข่มดแดงถ้วยหนึ่ง
ครับ
ผักหวานในถ้วยหนึ่งแล้วก็หม้อเขาต้มไว้เวลาแขกมาทานกันมารวมกัน
ครับ อันนี้บอกให้น้องฝาก ให้น้องฝาก
ว่า
ว่าไปยังไงมายังไงจะสั่งยังไง ช่องทางที่จะมาทาน
อ๋อ
เนาะ
ครับ
นิตยาไก่ย่างอยู่ตรงไหนยังไงลูกเปิดกี่โมงยังไงอ่ะ
ครับ
ครับ
ครับก็ร้านนิตยาไก่ย่างนะครับตอนนี้เรามี12สาขา
12 สาขา
12 โอ
แล้วก็มีเปิดมาแล้ว17ปี
้
เปิดมาแล้ว17ปี
7 ปี
ก็เริ่มสาขาแรกๆก็อยู่แถวๆนนทบุรี
โอ้อยู่แถวนนท์ฝั่งนนท์
สาขานวมินทร์ใช่ครับพอเปิดมาแล้ว
อันนี้ก็ต้องเป็นแบบรุ่นลูกรุ่นหลานมาสืบต่อหลายๆรุ่นเลย
ใช่ใช่ใช่คุณแม่เองก็เป็นคนพัฒนาสูตรตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับแล้วก็
ก็คือมาต่อยอดอะเนาะ
มาต่อยอดทางผมก็ต้องเข้ามาต่อยอดมาช่วยเรื่องการคุมมาตรฐานทั้งบริการแล้วก็อาหารให้ดีขึ้น ครับแล้วก็
โทษครับอันนี้ไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์อะไร
ไม่ใช่แฟรนไชส์ครับเป็นสาขาที่เราดูแลเองทั้งหมด
โอ้
ครับ
เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับธุรกิจครอบครัว
กับครอบครัวใหญ่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นครอบครัวแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยคือสร้างงานสร้างรายได้ให้กับบุคลากรของคนในร้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
เนี่ยนี่ที่จุดหนึ่งเลย
โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานของเราเนาะคนต่างจังหวัดนี่
ใช่ ได้ไม่มีงานทำเลย
ถือว่าได้บุญไปในตัว
สวัสดิการนี่พร้อมเลยไหมลูก
พร้อมครับบริการดีครับ
พรุ่งนี้สมัครยายมาสมัครรับเลยไหม
รับได้เลยครับ
ก็อื้อหือ
โอ้สุดยอดสุดยอด
รับได้เลยครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมกันร้านอาหารดีๆบรรยากาศดีๆราคาไม่แพง
ครับ
ทั้งเด่นในเรื่องของการบริการแล้วก็เปิดมายาวนาน17 ปีแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ครับ
12 สาขานิตยาไก่ย่างสาขานวมินทร์
ครับ
เป็นอีกหนึ่งสาขาฝากไว้ด้วย
ฝากไปด้วยนะครับบรรยากาศ
กี่โมงลูกเปิดกี่โมง
เปิด 10:30 ถึง สามทุ่มครึ่งครับ
10:30 ถึง สามทุ่มครึ่ง อาจจะเลทหน่อยได้นะอาจ
ได้
ครับ
จะเป็นสามทุ่มสี่สิบห้า
เลยครับได้เลยครับ
อย่างนี้
ได้ฮะได้เลยครับ
มาได้
คุณยายครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เกรงใจมาก
มาอะไร
นานแล้วนะเนี่ย
ทำไมลูก
ลูกค้าเต็มเลย
เกรงใจอยู่เนาะ
เออ
เนี่ยเบอร์โทรศัพท์ลูกมีสมมติเราสั่ง Delivery ส่งมีไหม
เอ่อ Delivery ยังไม่มีแต่ว่าสั่งจองโต๊ะหรือ
ยังไม่มีแต่ว่าสั่งจองโต๊ะ
อ่า
ว่าสั่งมาสั่งอาหารไว้แล้วก็มารับที่ร้านอย่างเงี้ยได้เลยครับ
อ๋อ อ่ะบอกเบอร์เธอเบอร์โทรเลยลูกเบอร์โทร
โทร
ครับครับ
เบอร์เธอก็ได้เบอร์เธอน้องเนี่ยเออ
เบอร์เธอเอาทีหลัง
เงี้ยเธอ
เบอร์โทรสาขานะครับก็ 02-375-0944
จ้า อีกรอบ
ครับ 02-375-0944
นี่
อ่า
ครับ
อาจจะมาสั่งจองหรือว่าโทรสั่งไว้แล้วมาเอาเป็นใส่
เอาละสิครับ
ใช่
กล่องไปได้
ใช่ได้เลยครับได้เลย
นี่เป็นบริการอีกหนึ่งอย่าง
ครับ คุณยายครับถ้าเราจะไปเฉยๆก็คงไม่ดูไม่ดีอ่ะ
จ้า โอ้ไม่ได้สิครับมาชิมถึงร้านเขาแล้ว
เอ อ
นี่ค่ะ
<laughs>
ปอยฝ้ายยายสอน
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะสำหรับวันนี้มาการันตีความอร่อยร้านนิตยาไก่ย่างสาขานวมินทร์มอบให้กับน้องพระเดชเลยเนาะ
ครับ อืม ครับน้องพระเดชนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ะการันตีความอร่อยนะลูกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจริญรุ่งเรืองนะครับสุดยอดอยู่แล้ว คนหนุ่มไฟแรง นะ
ช่วงนี้ก็คงจะพักฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการก่อน
ครับ
นะครับแล้วช่วงหน้ามาพบกันเป็นช่วงสุดท้ายของรายการขอบคุณน้องพระเดชนะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่สละเวลา
กินต่อค่ะ
อ่ะ
เอาเห็นไหมอีกว่า
หืม
เห็นไหม
โอ้ย
กูสร้างเบาไทยแล้วสร้างเบาไทยแล้วเบาแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับผมพเดชกันตจินดาครับเป็น generation ที่2ที่เข้ามาช่วยบริหารร้านนิตยาไก่ย่างครับสำหรับสาขานี้ครับเป็นสาขานวมินทร์53ที่สาขานวมินทร์53เนี่ยเราก็มีบริการห้องคาราโอเกะ4ห้องแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่สามารถรองรับการจัดงานสัมมนาการจัดงานแต่งงานได้ด้วยถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถโทรมาจองโต๊ะได้ครับที่เบอร์ 02-375-0944 ที่ร้านนิตยาไก่ย่างสาขานี้เนี่ยก็จะมีเมนูแนะนำเด่นๆเลยก็คือไก่ย่างปลากระพงทอดน้ำปลาพริกขี้หนูหอมส้มตำไข่เค็มแล้วก็แกงลาเห็ดเผาะไข่มดแดง แล้วก็ตอนนี้นิตยาไก่ย่างก็เปิดมาแล้ว 17 ปีนะครับปัจจุบันเรามี 12 สาขา แล้วก็ปลายปีนี้เราจะไปเปิดสาขาที่ 13 ที่ห้างเมกะบางนา ยังไงก็ขอฝากคุณลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับ
ยาย แซ่บบ่
คนอื่น
เอออันเจ้าของร้านก็ใจดีเนาะ
ใจดี
อุ้ยรอเขาลอยอุ้ยใหญ่มากขนาด
กินแล้วยังได้ของฟรีอีกไหม
อย่างไร
ของฟรี
ของพี่
เขาเขียนไว้ของฝาก
ครับอันนี้
ยัง
ขายครับขายอันนี้ซื้อครับซื้อ
เอ้าบ่แม่นของฝากบ่
ครับให้ซื้อครับซื้อไปฝากคนอยู่บ้านครับ
โอ้ผังว่ามุมของฝาก
เอาคอยว่ามันเจ้าซื้อไหม
เอามุมของฝากเนาะ
โอ้กูอยากอายเด้โอ้โอ้
เอาไปกินเงินล่ะเอาไปกินเงินเอาใส่ถุงไปใส่ถุงเด้อ
ครับผม กินเงินนะครับครับ
อุ้ยขอโทษได้เด้อ
ครับครับ
เอาไป
ตีถุงเลยนะครับ
ที่ถุงเอาใส่ถุงเลยใส่ถุงเลยเก็บเงินน้ำโปรเดียวไป
ฮะ
เรียกว่าของฟรี
เงินกับเงินผู้อื่นอีกเฮ้ยไปใส่อีกไอ้คนเดี๋ยวเจ้า
มาพี่น้องคะ มื้อนี้ร้านนิตยาไก่ย่างกับเขาอร่อยแซ่บนะคะโอ้สบายดีอันนี้มีแม่ค้ามานำผู้ใดที่ชอบ
โอ้ ของดี เสียงดวง
บ่ว่าเสียงดวงก็มี
เออ
แม่ค้าสาวๆสวยๆของเฮาเบิดเวลาเบิดสำหรับมื้อนี้ฝากติดตามรายการแซ่บอีสาน
ครับ
ออกอากาศทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลา
4 โมงแรกกว่า
ฮอด
ก่อนเข้าลงท่องศาสตร์
ก่อนคสช.มานะครับ
<laughs> อยู่ช่วงนี้แหละพี่น้องเด้อ
มวนเซินกันนะคะแล้วก็ฝากติดตามเบื้องย้อนหลังทางช่อง
ครับ
YouTube
ครับ
Top Line Official
โอ้สำเนียงสุดยอด
หรือว่าจะเป็น YouTube บอกไปแล้วหรือว่าจะเป็น Facebook TOPLINE TV กดไลค์กดแชร์บอกกันไปนะคะ
อยากติดตามศิลปินเข้าไปรับใส่ในงานต่างๆประเพณีต่างๆ
โอ้ยโทรไปโลดโทรไปโลดนายห่างใจดี
แม่นหลวงพ่อวัดใดจัดงานประปากับนิมนต์เด้อ
บอกไปเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็ 081
ยังก็บริษัท
เบอร์บริษัท โทรศัพท์นี่ละ
เอา ครับ
081-711-1059 ย้ำ 081-711-1059 สำหรับวันนี้เวลาเบิดเวลาปล่อยฝ่ายย่ายสอนลาพี่น้องไปก่อนด้วยกันเด้อ
ครับผม
หัวกระดาษสิเป็นร้านใด มองใดคอยติดตามแซ่บอีสานมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป โอ้ซื้อลอตเตอรี่กันไปเด้อ อันผู้สาว
อันนั้นไม่ยังหรอ
เฮ้ย เรามี00ไหมครับ00เนี่ย
โอโฮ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 โอ